ที่นี่สถานีบ้านโปง่งผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถทางชาลาจะอยู่ด้านขวาของขบวนรถและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถสอบเที่สถานีบ้านโปง่งในทางชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนเจส ต้นทางสถานียาลาสุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอธิวัฒน์ค่ะขอความกรุณาผู้โดยาสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบรนไดยทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยาสารเนื่องจาก่า,านอาจจะได้รับอันตรายได้รับได้ขบวนรถเที่ยวนี้นเมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วได้หยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐมสถานีสารายา สถานีบางบํารุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่ในงานของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการถรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบคุณค่ะ